ป้าหมอพร้อมให้คำตอบทุกท่าน ที่หมดทางออก หมดความหวัง ป้าหมอช่วยได้
สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะวันนี้ได้เห็นหน้าเห็นตากันหนีตัวเล็กมาแล้วก็วันนี้นะคะรู้สึกว่าจะโยเยหน่อยนะคะยังไม่หลับเลยค่ะพี่น้องคะแล้วก็อาจจะได้ยินเสียงนะไอตัวเล็กเป็นเอฟเฟกต์นะคะพี่น้องคะเสียงเอฟเฟกต์เนาะก็ก็ต้องขออภัยนะคะ <laughs> เสียงก็ดังมากนะคะพี่น้องคะยังไงแล้วก็ให้กำลังใจใครที่กำลังแบกป้าหมออยู่ก็คือเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหรือหลินเหลนอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องคะเราก็จะต้องช่วยนะคะบุตรหลานของเรานั่นเองจะทำยังไงได้ยังมีพลังนะคะยังมีแรงอยู่ก็ต้องช่วยกันไปนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเขาคือลูกหลานของเรานั่นเองแล้วก็ ป้าหมอให้กำลังใจผู้ที่กำลังมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องจ๋าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคุณป้าหมอคิดว่าเราต้องมีสติก่อนนะคะปัญญาเราก็จะเกิดนะคะว่าเราจะต้องแก้ไขแบบไหนอย่างไรรับรองนะคะพี่น้องถ้าเรามีสตินะคะนิ่งๆแป๊บหนึ่งเราก็จะรู้ว่าเราควรจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนั่นเองนะคะให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านเลยแล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะแล้วก็อุดหนุนทำบุญร่วมกันมานะคะได้ทำบุญด้วยนะคะอืมได้ร่วมบุญกันอย่างนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะเอาแบบนั้นกันเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้มาดูกันค่ะว่าจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะขออนุญาตจับไพ่แทนนะจำนวน นะจำนวนสี่ใบนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะไพ่ตัวตนขึ้นดีนะพูดถึงนะคะพี่น้องจ๋าไพ่ The Star The Star นั้นก็คือหมายความว่าสิ่งที่เราได้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะในที่ผ่านมาน่ะเขาบอกว่าดวงคุณน่ะกำลังจะเปิดจะประสบความสำเร็จน่ะทีละเรื่องน่ะสมกับการที่เรารอคอยแต่ไพ่ The Star ต่างกับไพ่ The Sun หน่อยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ถ้าไพ่ The Sun นั้นเนี่ยทางออกนะคะเร็วมากเพราะว่าแสงอาทิตย์ขึ้นทุกวันนั่นเองแต่ถ้าเป็น The Star เป็นดวงดาวเราก็จะเห็นแสงอ่อนๆอ่อนๆนะแต่เราต้องรอนั่นก็เหมือนกับว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ลงทุนลงแรงทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดกำไรเข้ามามีผลแล้วนะฉะนั้นใครที่จิตตกอยู่ก็นะคะให้สบายใจได้เพราะขึ้นไพ่ The Star นั่นเองนะในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่เราจะมีปากมีเสียงหรือมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องคะเห็นไหมนะคะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะต่อกรกับเขาได้ถ้าเป็นกรณีแบบนี้พี่น้องวันอาทิตย์ก็จะต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะนะส่วนในเรื่องของการงานนะคะดีค่ะกิจการก็โอเคนะใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์ก็จะมีออเดอร์รัวๆแล้วค่ะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้นะสำหรับสามไม้เท้านะคะสิ่งที่จะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือใครที่ มีโรคประจำตัวปวดหัวปวดไมเกรนนะคะพี่น้องจ๋ามีโอกาสกำเริบได้อาจจะเป็นโอกาสเอ่อเอ่ออาจจะเป็นเนื่องจากที่อากาศเปลี่ยนก็ได้นะคะพี่น้องจ๋านะเออฉะนั้นระมัดระวังเป็นอย่างดีและก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความเครียดสะสมนะเราเครียดหนักเกินหรือประมาณนี้นะคะจะทำให้เราไม่สบายได้อะว่าอย่างนั้นเลยเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เข้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งเจ็ดสามสอง หนึ่งเจ็ดสามสองขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์จ้าสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นั้นบอกว่าอ่าดูนะคะพี่น้องวันจันทร์นั้นบอกว่า อ่าบอกว่าเรื่องของการเงินดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องจ๋าเรื่องของการเงินเนาะทุกการเดินทางก็จะมีเงินรอพี่น้องวันจันทร์อยู่ในวันพรุ่งนี้ขายของนะคะติดต่อนะลูกค้านอกสถานที่ก็จะมีเม็ดเงินรออยู่ใครที่ขอเครดิตเอาไว้ก็จะผ่านนะคะพี่น้องวันจันทร์คะในวันพรุ่งนี้ในเรื่องของการงานกิจการก็ถือว่าเด่นนะคะโดดเด่นนะคะเลื่อนเป็น step นั่นหมายความว่าเราอาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในกรณีที่เป็นพนักงานนะคะหรือเราอาจที่จะคิดขยับขยายในส่วนของธุรกิจการงานของเราก็ย่อมได้นะไพ่ที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของ Wheel of Fortune ต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์ท่านไหนที่มีปัญหาอุปสรรคมากมายและยังไม่สามารถแก้ไขได้ในวันพรุ่งนี้พลิกปาฏิหาริย์เกิดนะคะหมุนมาอย่างเร็วก็คือให้เราสามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข สี่ห้าแปดขอโทษนะคะมีสี่ห้าแปดหนึ่งศูนย์ สี่ห้าแปดหนึ่งศูนย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันดูกันนะคะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันอังคารนั้นหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะความหมายก็คือไพ่สิบดาบนั้นเนี่ยเราหนักๆมามากแล้วแต่ต่อไปนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันอังคารท่านไหนที่กำลังเครียดอยู่นั้นมันจบแล้วมันสิ้นสุดแล้วมันหมดเคราะห์แล้วและมันเหมือนกับว่าตายแล้วเกิดใหม่ว่าอย่างนั้นนะคะเอาอย่างนั้นป้าหมอทำนายแค่เคสให้สิ่งที่เราคอยนะคะสิ่งที่เราคอยเราคอยเราจังหวะเราโอกาสเราคำตอบเรื่องของความรักความสัมพันธ์ข้ามไปก่อนคู่กับสามดาบนะคะถ้าเรานะคะรอจดจ่อที่จะได้คำตอบกับบริวารคนรักเผื่อใจนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้รวมถึงว่าใครคิดที่จะลงทุนลงหุ้นค่ะใครในวันพรุ่งนี้ ก็มีโอกาสที่จะผิดหวังเนื่องจากว่าขึ้นสามดาบนะคะพี่น้องจ๋าเนื่องเนื่องจากว่าขึ้นสามดาบหรือใครที่หยิบยืมเงินขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเอาไว้อะเราก็ต้องวางแผนใหม่นะคะพี่น้องจ๋านะเออมีโอกาสที่เขาจะไม่ช่วยเหลือเราเหมือนที่รับปากเอาไว้ได้ด้วยนะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้มีเรื่องที่จะต้องแกะนะคะแกะได้แน่นอนถ้าเราตั้งใจนะไพ่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นและก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็คือเรื่องของสุขภาพใครที่นะคะเป็นโรคกระดูกกระดูกทับเส้นส่วนหลังทั้งแถบพี่น้องระมัดระวังดีๆอย่าซนในวันพรุ่งนี้อย่ายกของหนักนะเพราะเรามีโอกาสที่จะนอนเยี่ยมแบบนี้ได้นะคะพี่น้องจ๋าระมัดระวังค่ะเลขนำโชคไม่บอกดีกว่าบอกเลขหน้าไพ่นะมีเลขหนึ่งศูนย์เก้าหกสาม หนึ่งศูนย์เก้าหกสามขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องจ๋านะพุธกลางวันนั้นบอกว่าหนึ่งถ้วย Magician นะคะ Tower และก็ หนึ่งไม้เท้าพี่น้องวันพุธกลางวันนะถือว่าดีเนาะนิ่งขึ้นเย็นขึ้นนะคะมีความรู้สึกว่าเมตตากรุณาปล่อยวางได้นะเห็นไหมคะแล้วก็มีสตินะคะมีการวางแผน ทำอย่างเป็นระบบด้วยไพ่ The Magician นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์เรามีความรู้สึกว่าเราระมัดระวังนะคะเออระมัดระวังนะคะไม่ประมาทเนี่ยนะคะอืมดีเยี่ยมเลยนะฉะนั้นถ้าทำนายแล้วเนี่ยนะคะบอกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนะคิดการวางแผนเรื่องอะไรอย่าลงมือทำนะจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะคุณจะมีงานใหม่เข้ามาคุณจะมีโปรเจกต์งานเข้ามานะคะคุณจะสอบงานติดในกรณีที่สอบงานเอาไว้ว่าอย่างนั้นแต่สิ่งที่จะต้องระวังนะคะก็คือเรื่องของว่าระวังจะมีปากมีเสียงระวังจะมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารนะคะในครอบครัวของเราหนึ่งละสองบริวารเพื่อนร่วมงานหัวน้องหัวหน้าระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะรวมถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นสองสถานที่ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังสองเรื่องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวหรือเกิดจากเซนส์ของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่ง หกนะคะแล้วก็สี่ห้าหนึ่งหกสี่ห้าขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นบอกว่า บอกว่ายุ่งงานยุ่งอีรุงตุงนังน่ะนะคะเห็นไหมงานไม่เป็นระบบงานเยอะงานยุ่งมากเลยแถมมีความขัดแย้งกับบริวารหน่อยในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเออการทำงานร่วมกันน่ะมันก็มีเรื่องที่ไม่ลงตัวกันหรือมีเรื่องที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนี่เป็นเรื่องปกติอันนี้คิดว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นน่าจะน่าที่จะแก้ไขได้นะคะห้ามคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงคนที่เอ่อเรื่องที่ผ่านมาแล้วคิดลบประมาณนั้นนะมันจะทำให้เราจิตตกนั่นเองนะคะสิ่งที่ดีเวอร์ก็คือเราจะมีโชคลาภลาภลอยเข้ามือมีเงินก้อนโตๆเข้ามือและอาจที่จะเซ็นพันธสัญญาเซ็นรับทรัพย์สินมรดกอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าก็แสดงความยินดีด้วยนะถ้าใครกังวลเรื่องนี้อยู่คุณสำเร็จแน่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขก็เรียกว่าเป็นตัวเลขเก่านะที่เราเคยได้รับโชคลาภหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขห้าห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งอืมเลขเลขคู่นะคะห้าห้าหนึ่งหนึ่งขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่าอย่างไรอะคะอ่าบอกว่า Temperance อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะเปลี่ยนแปลง นะในที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะ ได้ด้วยปรับสำนักงานใหม่ปรับที่ทำงานใหม่ และก็อาจจะโยกย้ายตำแหน่งงานเป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะในวันพรุ่งนี้เงินดีมากมีเงินสดๆเข้ามานะคะนี่ควบคุมเงินได้แล้วหรือมีผู้นำช่องทางในวิธีการหาเงินมาให้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีละค่ะในวันพรุ่งนี้นะเออแต่อย่าให้เป็นทุกขลาภเห็นไหมเข้ามาปั๊บออกเลยเข้ามาปั๊บรอจ่ายอยู่แล้วเข้ามาปั๊บรอ ขอทานรออยู่แล้วก็คือมีคนเบียดเบียนเราในเรื่องของการเงินฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋าเนาะแต่มีเงินเข้าแน่และก็ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถจัดการได้ด้วยสติปัญญาของคุณนะพี่น้องวันพฤหัสบดีจ๋านะคะสติปัญญาของคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหายากๆได้แน่นอนในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะอาจจะเป็นตัวเลขเรานะคะหรือเลขประจำตัวของเราก็ได้เลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสี่เก้าห้าแปด หนึ่งสี่เก้าห้าแปดขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะเออโทษนะคะ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทั้งวันนะคะเป็นแบบไหนบ้างเอ่ยนะคะมาดูกันพี่น้องวันศุกร์นั้นเหมือนกับออกเดินทางอย่างไม่มีแปลนอย่างเร่งด่วนเลยนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เป็นหลักนะคะอืมดูว่าเราจะใจร้อนใจด่วนใจเร็วอารมณ์เหมือนลมเหมือนไฟนะตัดสินใจอะไรก็ต้องมีข้อมูลและเหตุผลบางท่านก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลนะคะพี่น้องจ๋าบริจาคทานบริจาคเลือดผ้าห่อศพลงศพนะเสริมดวงนะคะทำบุญประเภทแบบนี้เสริมดวงให้กับพี่น้องวันศุกร์ดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะคะหรือได้มีกิจกรรมทำร่วมกับครอบครัวนะคะและลงตัวและอบอุ่นมีบริวารคนในครอบครัวบุตรหลานคนรักให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะพี่น้องจ๋าเลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับนะคะ บุตรบริวารคนรักหรือเลขที่บ้านก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขให้เลขสองศูนย์และก็หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนนะคะเออพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนนะคะดูกันนะในวันพรุ่งนี้เนี่ยอืมนะพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าบางท่านอาจที่จะคิดที่จะเดินทางโยกย้ายนะคะไปทำงานแต่เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังหรือไม่ก็เป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆก็ได้เนาะอันนี้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะแต่ในเรื่องของการเงินมีเงินหมุนเข้ามามีบริวารซึ่งอายุน้อยกว่านะคะนำแนวทางววิธีการหาเงินมาให้กับพี่น้องวันเสาร์ละค่ะฉะนั้นใครที่นำโชคลาภก็บอกไปเลยก็คือเด็กนะคะเน้นผู้ชายให้อายุน้อยกว่าเราจะนำโชคลาภการเงินมาให้กับพี่น้องวันเสาร์นะคะเงินหมุนเข้ามาแน่นอนนะคะขายของดีนะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองมีออเดอร์รัวๆแต่มีโชคลาภเข้ามาด้วยนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับ นะคะเออใครก็แล้วแต่ที่อายุน้อยกว่าเราเป็นผู้ชายนะหรือบริวารนั่นเองเลขหน้าไพ่ให้เลขแปดหนึ่งสองสาม แปดหนึ่งสองสามขอให้เฮงๆเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเอาไว้กับพี่น้องค่ะนะแข็งแรงเอาไว้ค่ะสวัสดีค่ะ